Do you feel like you ever want to try my love and see how well it fits? Baby, can't you see when you look at me? I can't keep this feeling when it hits.
วันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับรถยนต์ BMW i8 นะครับต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เขาเรียกว่าอยู่ในประเภทของ Plug-in Hybrid คือใช้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินควบคู่ไปกับพลังงานของแบตเตอรี่นะครับที่ขับเคลื่อนเจ้ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับก่อนจะไปลงในรายละเอียดก่อนที่เราจะไปขับกันเนี่ยนะครับวันนี้พามาดูนะครับรายละเอียดตั้งแต่ภายนอกกันก่อนนะครับรถคันนี้นั้นถูกออกแบบภายใต้คอนเซปต์ที่ต้องบอกว่าเป็นโมเดิร์นนะครับทาง BMW นั้นหมายมั่นปั้นมือว่าจะทำ i8 เนี่ยออกมาให้สูสีนะครับสู้กับค่ายรถยนต์อื่นๆที่มีซุปเปอร์คาร์อยู่นะครับถ้ายังไม่มี i8 เรานึกย้อนกลับไปนะครับในโลกของ BMW เนี่ยอาจจะนึกถึงซีรีส์8นะครับในสมัยผมเด็กๆเนี่ยนะครับย้อนไปสักเกือบ 20 ปีแล้วเนี่ยมี 840 นะครับหลังจากนั้นก็เงียบหายไปพอสมควรนะครับจนกระทั่งรถคันนี้ปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในภาพยนตร์ Mission Impossible นะครับคนก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ BMW จะทำรถคันนี้ออกมาเป็นรถ production ที่ออกมาจำหน่ายอย่างแท้จริงนะครับ วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาดูเห็นเลยนะครับว่าตั้งแต่ดีไซน์ทางด้านหน้าเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกในเรื่องของเส้นสายรายละเอียดนะครับในเรื่องของไฟต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ BMW ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์นะครับยังต้องคำนึงถึงเรื่องสมรรถนะของรถในการใช้งานด้วยจะเห็นว่าตัวฝากระโปรงนะครับลักษณะของฝากระโปรงเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นช่องระบายอากาศนะครับเจาะเป็นหลุมอยู่ตรงกลางเหตุผลก็เพราะว่าเขาจะต้องมีเจ้าตัวพัดลมไฟฟ้านะครับที่คอยช่วยระบายความร้อนนะครับในเรื่องของลักษณะการที่ชาร์จแบตเตอรี่เข้ามาหรือแม้แต่กระทั่งการที่ใช้สมรรถนะเต็มที่พลังงานควบคู่กันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนออกไปนะครับทางด้านข้างนะครับด้านซ้ายนะครับ จะเป็นช่องสำหรับเสียบไฟนะครับ อยู่ทางด้านหน้านะครับตรงนี้จะไว้เสียบไฟชาร์จไฟปกตินะครับซึ่งในตัวของการชาร์จไฟเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้นะครับจะชาร์จจากเจ้าตัว wall box นะครับของ BMW ก็ได้หรือจะชาร์จเอาจากปลั๊กไฟบ้านปกติก็ได้นะครับระยะเวลาในการชาร์จก็อยู่ประมาณคร่าวๆ3ชั่วโมงนะครับใน3ชั่วโมงนั้นแบตเตอรี่ก็จะเต็มนะครับขยับออกมานะครับ ถอยมาทางด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าการออกแบบก็ยังเน้นในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับรถคันนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าดูภายนอกเนี่ยว่าเตี้ยแล้วนะครับแต่เข้าไปนั่งข้างในเนี่ยเตี้ยมากกว่าเพราะว่าตัวขอบประตูเนี่ยจะค่อนข้างสูงเบาะนั่งนะครับของผู้ขับขี่และผู้โดยสารเนี่ยจะต่ำลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการดีไซน์ในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับไล่มาจนถึงทางด้านหลังรถปกติทั่วไปเนี่ยอาจจะต้องใส่สปอยเลอร์นะครับแต่ว่าชิ้นด้านข้างตัวนี้ของ BMW i8 เนี่ยเป็นการออกแบบมาเพื่อให้มีเรื่องของแรงกดนะครับในขณะที่มีการขับขี่ปุ๊บเนี่ย จะมีอากาศไหลผ่านตรงนี้นะครับช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับแล้วก็มีแรงกดที่ทำให้รถนั้นมีการยึดเกาะถนนแล้วก็ทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นครับไล่เรียงมาจนถึงด้านท้ายนะครับจะเห็นว่าเส้นสายของไฟท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับรถคันนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของลายเส้นนะครับการออกแบบแล้วก็ตัวไฟนะครับมีสัญลักษณ์ของ BMW นะครับและต้องใช้สีฟ้าเพราะว่าอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า e-drive นะครับใน BMW i8 เป็นการผสมผสานกันของรถในระบบที่เรียกว่า Plug-in Hybrid ฝาท้ายนะครับเป็นแผ่นกระจกอะคริลิกนะครับเปิดขึ้นมาปั๊บนะครับมีพื้นที่เก็บของด้านหลังนี่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะจำกัดนะครับประมาณสัก 147 148 ลิตรเท่านั้นเองก็เรียกว่ากระเป๋าเดินทางนะครับ ไปเดินทางสัก 1-2 คืนเนี่ยยังพอได้นะครับสามารถที่จะหย่อนลงไปในนี้ได้ แล้วก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์ชาร์จไฟนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าสามารถที่จะเสียบชาร์จจากตัว iWall Box นะครับของ BMW ก็ได้หรือจะเสียบชาร์จกับปลั๊กไฟบ้านตามปกติก็ได้นะครับก็สามารถที่จะต่อสายไฟตัวนี้แล้วก็ต่อเสียบเข้ากับตัวรถนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของ BMW i8 คันนี้คือการที่มีประตูนะครับเปิดในลักษณะที่เรียกว่าปีกนกนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเป็นลักษณะกึ่งนะครับเพราะว่าปีกนกบางคนบอกต้องเปิดยกขึ้นเลยนะครับแต่ว่าลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการย้อนกลับไปหานะครับพวกรถซุปเปอร์คาร์ในสมัยก่อนๆนะครับที่จะแสดงตัวตนของความเป็นซุปเปอร์คาร์เนี่ยต้องเป็นประตูในลักษณะนี้ความยากนะครับในเรื่องของประตูลักษณะนี้ก็คือว่า วัสดุที่ใช้ทำตัวประตูนะครับต้องมีวัสดุที่เป็นน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ตัวโช้คอัพเนี่ยต้องแข็งแรงนะครับสามารถที่จะรองรับการใช้งานได้ ผมเชื่อว่าหนึ่งคำถามนะครับที่หลายๆคนสงสัยก็คือว่าประตูรถแบบนี้สามารถที่จะจอดใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่านะครับระยะนะครับที่ผ่านการวัดมาแล้วเนี่ย จากตัวรถนะครับมาจนถึงขอบประตูเปิดสุดแบบนี้นะครับอยู่ประมาณ90 เซนติเมตรนะครับ แต่ในรถปกติทั่วไปที่เป็นประตูแบบเปิดปกติเนี่ยถ้าเราเปิดประตูจนสุดนะครับจะอยู่ประมาณ 110 ถึง 120 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่ารถคันนี้สามารถจอดร่วมกับรถอื่นๆในที่จอดรถปกติได้ไหมต้องตอบว่าได้นะครับแต่ต้องเผื่อระยะในการเปิดประตูรถเหตุผลเพราะว่ารถคันนี้จะก้าวเข้าออกจากรถได้นั้นต้องเปิดประตูให้สุดนะครับด้วยระยะ 90 เซนติเมตรแต่ถ้าเป็นรถที่ใช้งานปกติทั่วๆไปเนี่ยเปิดสักครึ่งหนึ่งนะครับระยะเปิดสุดเนี่ย110 เซนติเมตรเราเปิดสักประมาณ 50-60 เซนติเมตรเนี่ยผู้ขับขี่ก็สามารถที่จะเบี่ยงตัวออกได้แต่ข้อเสียของประตูรถแบบปีกนกเนี่ย คือต้องเปิดสุดนะครับจะเข้าจะออกรถก็ตามต้องเปิดสุดโดยตลอดนะครับ หลายคนมองแบบนี้บอกว่ามีวิธีการไหมนะครับที่จะเข้าไปนั่งในรถคันนี้โดยที่ไม่ทุลักทุเลนะครับ เนื่องจากว่า ตัวขอบประตูตัวรถเนี่ยสูงกว่าเบาะที่นั่งนะครับในแบบที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์ทั่วๆไปแบบนี้ วิธีก้าวเข้าไปนั่งเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าง่ายนะครับ ก้าวขาเหมือนเดินก้าวเข้าไปเลยนะครับแล้วเบี่ยงตัวเข้าถ้าเป็นสุภาพสตรีนะครับใส่ กระโปรงนะครับแคบก้าวขาไม่ได้เขามีวิธีครับเขาให้ใช้วิธีนั่งแบบนี้นะครับเอาตัวนั่งลงไปบนขอบประตูก่อนนะครับแล้วใส่กระโปรงใช่ไหมครับก็ยกขาเข้าไปนะครับจังหวะจะออกก็เหมือนกันให้เอาขาห้อยออกมาก่อน แล้วก็จับขอบประตูที่แข็งแรงนี่แหละดันตัวเองขึ้นมานั่งแบบนี้นะครับจะได้ลุกออกไปได้ง่ายแต่พอเป็น ปกตินะครับผู้ชายวันนี้ใส่กางเกงปกติทั่วไปเนี่ยก้าวเข้าไปเลยครับนะครับ ก้าวปั๊บนั่งครึ่งหนึ่งอยู่บนนี้ก่อนนะครับมือจับพวงมาลัยไว้อย่างเงี้ย ขายันเข้าไปนะครับเหยียดจนสุดแล้วก็ไหลตัวเองเข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับวิธีเข้ารถต้องบอกว่าไม่ยากนะครับวิธีออกจากรถก็เหมือนกันนะครับจอดถึงที่ปุ๊บนะครับเปิดประตูนะครับ ก้าวออกขาขวาออกก่อน แล้วก็นั่งครึ่งหนึ่งอยู่บนขอบประตู ขาซ้ายก็ยันตัวเองออก แค่นี้เองนะครับอ่ะ นั้นดูกันไปคร่าวๆนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปลองขับ BMW i8 คันนี้กันครับ ครับเข้ามาในห้องโดยสารนะครับของ BMW i8 เนี่ยต้องบอกว่า เป็นแนวที่ต้องบอกบางคนบอก modern นะครับแต่ผมจะบอกว่ามันออกแนวอวกาศด้วยซ้ำไปนะครับลักษณะของปุ่มที่ใช้ในการเปิดประตูนะครับการวางตำแหน่งนะครับปุ่มการใช้งานต่างๆที่ยังพอคุ้นเคยอยู่บ้างก็คือเรื่องของระบบปรับอากาศนะครับกับระบบควบคุมเรื่องของวิทยุนะครับแล้วก็ปุ่ม control นะครับที่ใช้ในการควบคุมเมนูต่างๆนะครับปุ่มสวิตช์สตาร์ทเครื่องนะครับ อยู่ใกล้กับคันเกียร์นะครับสตาร์ทเครื่องขึ้นมาหน้าจอโชว์ขึ้นมาปุ๊บนะครับ เป็นจอแบบดิจิตอลนะครับคำนวณเรื่องของระยะทางรายละเอียดต่างๆมีไว้ให้นะครับตรงกลางนี่หมดครบถ้วนเลยนะครับ ระบบปรับอากาศทำงานทันทีโดยที่เครื่องยนต์ยังไม่ทำงานนะครับก็สามารถที่จะใช้ระบบปรับอากาศต่างๆทำงานได้ทันทีมีสัญญาณเตือนนะครับถ้ารถคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าทำแบบปกติทั่วๆไปคือเราเลื่อนรถโดยที่ไม่ปิดประตูเนี่ยเครื่องยนต์จะไม่ทำงานนะครับระบบ safety มันจะ protect ตัวมันว่าประตูยังไม่ได้ปิดเพราะนั้นไม่อนุญาตให้รถเลื่อนออกไปนั้นต้องปิดประตูก่อนทุกครั้งจึงจะสามารถเลื่อนรถออกไปได้นะครับตรงกลางก็มีเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับที่น่าสนใจและก็โชว์ขึ้นอยู่ตลอดก็คือเรื่องของระบบ e-drive นะครับที่จะแสดงให้เห็นการทำงานที่ผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่เน้นในเรื่องของความทันสมัยนะครับแล้วก็ยังเน้นถึงเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับด้วย สีฟ้านะครับที่ถูกเลือกนำมาใช้งานนะครับโดยรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถึงขนาดที่ อัตราการปล่อยไอเสียเนี่ยนะครับอยู่เพียงแค่ 47 กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นห้องโดยสารของ รถที่ออกแนวซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วก็ position ในการนั่งของผู้ขับขี่เนี่ยก็จะต่ำลงมานะครับพวงมาลัยสามารถที่จะปรับ ให้สอดคล้องกับตำแหน่งในการนั่งได้นะครับอย่างแรกก็ต้องปรับตำแหน่งในการนั่งก่อนนะครับ แล้วถึงจะปรับพวงมาลัยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับแม้กระทั่งเข็มขัดนิรภัยก็จะเห็นว่าต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ เช็ครายละเอียดต่างๆนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปลองขับกันครับ วันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมานั่งอยู่ในรถยนต์ BMW i8 นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นรถที่ทาง BMW นั้นรวบรวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในรถคันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความล้ำสมัยความทันสมัยในการออกแบบความสวยงามความสปอร์ตนะครับเทคโนโลยีทั้งเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์สมรรถนะของรถในการขับขี่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับที่ผมพูดแบบนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นจุดขายทั้งหมดนะครับของเจ้า BMW i8 คันนี้ ก็ แหม หลายๆคนบอกเห็นรถคันนี้ครั้งแรกนะครับจำได้ไหมนะครับจำกันได้หรือเปล่าว่าเห็นที่ไหนก็คงจะย้อนกลับไปนะครับในภาพยนตร์ The Mission Impossible นะครับที่รถคันนี้นั้นถูก พระเอกในเรื่องนะครับ ใช้ ขับนะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจ นั่นก็เป็นสิ่งที่เจ้า BMW i8 คันนี้ ปรากฏสายตาชาวโลกนะครับครั้งแรก แล้วก็หลายๆคนก็เฝ้ารอดูครับว่าเมื่อไหร่ที่ BMW จะทำรถคันนี้ออกมาจำหน่ายจริงหรือเปล่าจะผลิตออกมาจริงหรือเปล่านะครับวันนี้ก็มีคำตอบให้เรียบร้อยนะครับว่าเขาได้ทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ BMW i8 คันนี้นะครับได้รับการออกแบบนะครับในเรื่องของดีไซน์ภายนอกเรื่องของดีไซน์ภายในอย่างที่ผมได้บอกไปมันเป็นความลงตัวนะครับเพื่อให้เข้าไปเทียบชั้นกับซุปเปอร์คาร์ของยี่ห้ออื่นๆนะครับของคู่แข่งที่มีจำหน่ายแล้วก็เพื่อให้เหมาะสมกับราคาค่าตัวเกือบๆ12 ล้านบาทนะครับรถคันนี้เป็นเทคโนโลยี e-drive ครับใช้ ระบบที่เรียกว่า plug-in hybrid ก็คือว่าใช้เครื่องยนต์เบนซินนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านได้ภาษาชาวบ้านพูดกันแบบนี้แหละนะครับโดยเครื่องยนต์เบนซินที่ใช้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน3สูบนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยี Twin Power Turbo ของ BMW ทำให้รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยมีกำลังแรงม้าสูงถึง362แรงม้านะครับแรงบิดก็ขยับสูงขึ้นไปถึง570นิวตันเมตร ส่วนนะครับในตัวของ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง แน่นอนครับ เมื่อเสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้าน หรือเสียบจากตู้ชาร์จของ BMW ก็แล้วแต่เนี่ย ใช้เวลาไม่เกิน 3 ชั่วโมงมีไฟเต็มนะครับ ใช้ ระบบ ขับเคลื่อนนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยนะครับที่ทาง BMW ให้ตัวเลขมาก็อยู่ประมาณสัก 47-48 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วน จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คืออัตราการปล่อยไอเสียนะครับ ปล่อยไอเสียน้อยมาก ออกมาเพียง 49 กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถในระบบ Plug-in Hybrid ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ยังขับขี่ได้สนุกสนานนะครับ มาดูในเรื่องของ ความ หรูหราภายในห้องโดยสารนะครับ พอเป็น Plug-in Hybrid เป็นเทคโนโลยี e-drive แล้วเนี่ย สีฟ้าก็มีจุดเด่นขึ้นมานะครับ มีการเพิ่มเติมในส่วนของสีฟ้าที่พวงมาลัยที่แดชบอร์ดนะครับ ที่เบาะนั่งต่างๆ เหล่านี้ถูกเพิ่มเติมให้ตัวสีฟ้าเข้ามาเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์สำหรับเทคโนโลยีที่เรียกว่า e-drive นะครับที่เป็น plug-in hybrid คันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยน้ำหนักตัวประมาณ 1,500 กิโลกรัมโดยประมาณนะครับ สามารถทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ประมาณ 4.4 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ที่สำคัญเลยคือในส่วนของอัตราเร่งในช่วงกลางนะครับ 80 ไปจนถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2 วินาทีกว่าๆนะครับ ซึ่งถือว่ามีการตอบสนองที่รวดเร็วมากนะครับ หน้าปัดหน้าจอที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับ บอกความเร็วสูงสุดเอาไว้ถึง 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าทาง BMW เนี่ยบอกว่าเคลมนะครับ ในด้านการทดสอบเอาไว้ Top Speed หรือความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะครับผลักเกียร์ไปปุ๊บหน้าจอปรับเป็นสีแดงนะครับ โหมดปกตินะครับ ก็หน้าจอเป็นสีฟ้า มีเลือกระบบให้เป็น Comfort กับ Eco Pro ได้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ผู้ขับขี่จะเลือกใช้ นี้ลองดูครับ นะฮะขณะนี้เป็นเทคโนโลยีไฮบริดเพราะนั้นเสียงก็จะเหมือนรถไฮบริดทั่วๆไปครับ ลักษณะวืดนะครับ เสียงการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ถ้าผลักโหมดไปอยู่ที่โหมดสปอร์ตนะครับ ก็จะมีเสียงเร้าใจเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นั่นก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง BMW ที่ใส่เข้ามาให้กับ i8 ในขณะที่ขับขี่ใช้เดินทางปกติอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่า ก็มีระบบเก็บเสียงที่เงียบเชียบดีทีเดียวนะครับ การทำงานของแบตเตอรี่ที่ ขับเคลื่อนออกไปก็ ค่อนข้างที่จะ ราบรื่นนะครับ ค่อนข้างที่จะ smooth เดี๋ยวจะลอง กดคันเร่งเลยนะครับ เอากำลังของเครื่องยนต์ออกมาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าดู นะครับ ว่าดูซิว่า แหมคนที่บอกว่าแบบเป็น plug-in hybrid แบบนี้จะเป็นซุปเปอร์คาร์ได้หรอนะครับ ทำไมจะขับสนุกจริงหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวต้องลองดู แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมบอกคุณผู้ชมได้เลยก็คือว่า position นะครับตำแหน่งในการนั่งของผู้ขับขี่เนี่ยค่อนข้างเตี้ย เรียกว่าสูงขึ้นมาจากพื้นถนนไม่เท่าไหร่ เพราะนั้นผู้ขับขี่ก็ยังได้อารมณ์ความรู้สึก นะครับต้องบอกงี้ได้อารมณ์ความรู้สึก เหมือนกับตัวเองเนี่ยอยู่ใกล้กับตัวพื้นถนนมากเลยนะครับ ดังนั้นเวลาที่ใช้ความเร็วหรือว่าขับขี่ไปเนี่ยจะรู้สึกสัมผัสได้ เจอรอยต่อของถนนก็อาจจะมีรู้สึกบ้างนะครับโดยเฉพาะยิ่งกับรถคันนี้ BMW i8 เนี่ยใช้ ล้อ Max ขนาด 20 นิ้วนะครับแล้วก็ใส่ยางซีรีส์แก้มเตี้ยนะครับตามสไตล์ของรถสปอร์ตทั่วๆไปนั่นก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกกระด้างบ้างในบางช่วงนะครับแต่ถ้าเทียบกับพวกรถซุปเปอร์คาร์แล้วต้องบอกว่าถือว่า ยังนุ่มนวลอยู่นะครับยังนั่งได้สบายอยู่ ครับ นะครับผมกดคันเร่งปุ๊บรถก็พุ่งทะยานไปข้างหน้าทันที ก็มีเสียงดังออกจากท่อไอเสียบ้างนะครับ ให้รู้ว่าเครื่องยนต์ทำงาน นะครับ ไม่ถึงกับดังมากแต่ก็พอรู้สึกได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้กดคันเร่งเครื่องยนต์ไม่ทำงานเนี่ยก็ไปด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าไปด้วยระบบไฮบริดที่ตัดการทำงานของเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับเรียกว่าอาจจะบางคนอาจจะติว่าเสียงไม่ค่อยเร้าใจซะหน่อยแต่สมรรถนะนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์เลยนะครับระบบเบรกนะครับ รถที่มีกำลังแรงม้าสูงแบบนี้เนี่ยระบบเบรกก็มีส่วนสำคัญนะครับ ดังนั้น i8 นี่ก็ระบบเบรกถือว่า เบรกสั่งได้นะครับกดปุ๊บนะฮะชะลอความเร็วลงทันที ที่สำคัญเลยก็คือเอาพลังงานที่ กำลังชะลอรถเนี่ยกลับไปเป็นกระแสไฟเก็บเอาไว้ในแบตเตอรี่นะครับเพื่อจะมาขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้ากลับมาใช้อีกนะครับตามสูตรของรถยนต์ไฮบริดนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็น Plug-in Hybrid ในยุคใหม่แบบนี้นะครับ สามารถขับขี่ได้ทุกวันนะครับมองเห็นทัศนวิสัยรอบข้างค่อนข้างครบจะมีอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังหน่อยก็คือว่าเห็นแบบนี้คิดว่าไม่เตี้ยนะครับแต่รถคันนี้ต้องบอกว่าเตี้ยจริงๆนะครับต้องระวัง พื้นที่ระยะห่างใต้ท้องรถเนี่ยครูดไปกับพื้นถนนนะครับเจอหลุมหน่อยเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันมีชุดที่ต้องบอกว่า ชุดอุปกรณ์ชุดตัวถังที่ทำให้ดูเหมือนไม่เตี้ยแต่จริงๆแล้วระยะห่างจากพื้นถนนถึงตัวรถเนี่ยมีไม่มากสักเท่าไหร่นะครับหน้าปัดนะครับบนหน้าจอนอกจากมีระบบดิจิตอลที่บอกรายละเอียดครบแล้วเนี่ยยังมีตัวที่เรียกว่า Head Up Display นะครับคอยบอกอัตราความเร็วนะครับแล้วก็มีสัญญาณเตือนถ้ามีรถคันอื่นเข้ามาใกล้นะครับหรือว่าในระยะที่มีระยะกระชั้นชิดเนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนเข้ามาในขณะเดียวกันนะครับมีกล้อง 360 องศานะครับช่วยให้เรื่องการถอยจอดหรือว่าการขับขี่นั้นทำได้ง่ายขึ้นมีเซ็นเซอร์เตือนนะครับเรียกว่ามีอุปกรณ์ช่วยเหลือไว้ครบเลยนะครับทำให้เจ้าของรถเนี่ยสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานครับ หลังจากที่ลองขับ BMW i8 คันนี้นะครับต้องบอกว่ารถราคาเกือบๆ 12 ล้านบาทคันนี้นะครับกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 362 แรงม้านะครับแรงบิด 570 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดนะครับที่ทาง BMW เคลมเอาไว้เนี่ยบอกว่าอยู่ประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าอัตราเร่งสิครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถคันนี้มีอัตราเร่งอยู่เพียง 4.4 วินาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในย่านช่วงกลางนะครับ 80 ไปจนถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยน้อยกว่า 4 วินาทีอีกนะครับนี่แสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีสมรรถนะการขับขี่ของเทคโนโลยี e-drive นะครับของ BMW i8 คันนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงครับรถคันนี้ชาร์จไฟเต็มๆนะครับสามารถมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 47.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นที่น่าสนใจก็คือ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าไอเสียที่ถูกปล่อยออกมานะครับอยู่ประมาณ 49 กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ต้องถือว่าเป็นรถที่ได้ทั้งในเรื่องของความสปอร์ตนะครับได้ของความดีไซน์ที่เป็นซุปเปอร์คาร์แล้วก็ยังได้ในเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สมรรถนะที่ดีในการขับขี่ก็ยังถูกรวมเอาไว้อยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีสตังค์อยากจะได้รถ ขับสบายขับสนุกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สำคัญเลยคือมีดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครครับ